สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ เมกาพลาซ่าวันเสาร์นะไม่รู้ คือไงวันนี้กะคิดว่าตีมี GUNPLA HG high grade ติดไม้ติดมือ ไปบ้างดีกว่านะแต่ก็มาอัปเดตคือช่วงนี้มาทุกอาทิตย์แล้วก็เริ่มจะเบื่อแล้วก็กลัวทุกคนเบื่อนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเฮียไปดูดีกว่าว่าวันนี้จะได้อะไรมาไป let's go let's go let's go ไปครับผมตอนนี้อยู่ที่อะไรวะ มิวทอยนะ มิวทอย มิวทอยมีอะไรออกใหม่อะ เดี๋ยวต้องดู เนี่ยมีอะไรวะตัวม่วงๆเอ๊ะเหมือนเคยประกอบนะ ใช่ไหมกำลังคนละสีไง ใช่ไหม
นี่ถามนี่กันขับ
โถ มีไฮเกรดอะไรออกมาใหม่
นี่ไงครับเนี่ยข้างหน้าเอาโต้ไดเซนก้า
อยากได้ไอ้พวกจิมเก่าๆยังไม่ออกใหม่นะ
ยังของลีมันเลื่อนไปเป็นกลางเดือนหน้าครับเนี่ย กลางอาทิตย์หน้า
อ๋อ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันไปต่อดีกว่า
A few moments later.
ไปต่อกันดีกว่านะตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นหนึ่งเฮ้ยเหมือนคนเงียบๆนะวันนี้
มีดารามาด้วยพี่
ดาราอะไรวะ
จำไม่ได้
อ๋อเทพสามตาเปล่า <laughs> ไปนี่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งโอ้ยคนเงียบจริงเฮ้ยวันนี้วันเสาร์เหมือนวันธรรมดาเลยนะ อ่ะ ไม่มีคนเลยนะวนมานี่ดีกว่า ฟืบ ออนท็อปทอย นี่ดูมีของอะไร ดีครับ
วันนี้อุ้ย
โอ้โห
กำลังแกะของเล่นอยู่เลย
ดูใส่แว่นเท่มาก
ไปอบสีมาครับไปสายตา
อ๋อ
สนใจไหมเดี๋ยวทำให้
ไอ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โทนี่
โหนี่โหกำลังแก่เลย
แมทเทป ตัว deluxe special ที่ได้หน้ากาก มีลายวาดกับหัวใจและก็จาวิส
ฮอตทอยเหรอ
ใช่ครับ
กล่องแปลกๆอ๋อนี่
ใช่พอดีผมมี Mark One อยู่
อ๋อ
นี่อันนี้ของแถมที่ได้พิเศษมา1 2 3
โอ้โห
มีอะไรให้เล่นอีกล่ะ
ผมว่าจะขายทิ้งหมดแล้วเนี่ยฮอตทอย
มาเดี๋ยวผมซื้อไปเล่น
เหมาว่ะแล้วเหมาว่ะ
เสนอมามีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวจัดการให้
20 กว่าตัว
ครับเดี๋ยวหาผู้จัดการให้
โอเค ขายแดกแล้วครับผมตอนนี้จะขายแดกนะครับผม ไปซื้อ อย่างอื่นละ ไปต่ออย่างอื่นเฮ้ยไปชั้นสองดีกว่า ชั้นสองมีอะไรมั่ง นะไม่มีเยอะไม่มีคนนะ เมื่อกี้มามีคนไหมน็อต
ไม่ค่อยมี
นะเนี่ยดูดิ ไม่มีคนเลยนะ
แต่ไปเยอะอยู่ชั้นกล่องสุ่มแล้ว
เยอะชั้นกล่องสุ่มใช่ไหม ไปตอนนี้อยู่ชั้นสองเราวนไปทางนี้ดีกว่า นะ ไม่รู้ว่าโมจีนมีอะไรอัปเดตเปล่านะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไป let's go นะตอนนี้มาที่ชั้นสอง นี่ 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 นี่พาเดินดูเหมือนเดิมๆทุกอาทิตย์นะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันก็ ร้านเดิมๆแต่คือของก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อย นะ นี่ ดูดิ อย่างเฟี้ยว ไปต่อครับผม นี่อีวานี่ 2,000 กว่าบาท เฮ้ยสวยว่ะ นะ ไปครับผม นะ นี่ร้านโมเดล ไปครับ วนมาที่ร้านอะไรนะ สุบทอย <laughs> ดูไอ้นี่อะไรนะเลโก้มันหนุกดีเหมือนกันนะแต่คือต้องมีเวลา มอไซค์กันดั้มนี่เห็นไหมอีวา นี่มีเซนเซย่าด้วย นี่ มีเซนเซย่าด้วย นี่พีนอคคิโอ นะ นี่มีหลายแบบ มีหลายแบบ นี่เพียบเลย เยอะเลย เยอะเยอะเยอะแยะ <laughs> เยอะแยะเยอะแยะสวัสดีครับ โอ้ยนี่มีเซนเซย่าตัวใหญ่ด้วย นะ ไปต่อครับผม นี่ วนมาร้าน ดีทอย ก็ โมจีไม่เอา เดี๋ยวค่อยเดินมาเอ๊ะหรือจะเดินไปเนี่ยเดินดูนี่ตอนนี้กำลังทำสี หลายตัวเลย นี่อันนี้ก็เท่นี่เห็นไหม เนี่ยกำลังทำสีตัวนี้อยู่ นะ
เฮ้ยตกใจเลย
มีอะไรออกใหม่ครับ
คุณมาเอาถือกลับบ้านไปเลยคุณลืมไว้3 อาทิตย์แล้วเนี่ย
โอเค
<laughs> มี มาคอสหมดไปแล้ว
มาคอสอะไรหมดโอ้โหหมดไวไม่เก็บเลยอ่ะ
มาคอสสีแดงหมดไว ถ้าคุณไม่โทรมา
นะเนี่ย
มีไดเซนเกอร์เหลือ
ความผิด ไม่เอา
เนี่ยคุณไม่เล่น แล้วก็มีสาวๆ
เอามาคอสอ่ะ
เดี๋ยวซื้อเลย
ทำไมมันหมดไง
ยาก
อ้าวนี่มันไม่เหมือนกันเหรอ
อันนี้ตัวแรก
อ๋อ
ใช่ตัวสองสีแดง
ก็คือมาคอสตัวพระเอกเนี่ย
ใช่คุณ ผมว่าคุณไม่เล่นหรอมั้งตัวนี้คุณไม่ได้เอาไป
เคยซื้อ มีแค่นี้เหรอของออกใหม่
ใช่
เนี่ย เดินเล่นดีกว่าเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา
เอาไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคิดกันทีหลังเข้าใจกัน
ไม่เอา
ก็ถือไว้ด้วย
เดี๋ยวมาไม่ถือโอ้โห
เดี๋ยวผมถ้าคุณไม่มานะเดี๋ยวผมจะประกาศออกประชาสัมพันธ์นะครับเลดาสีบทมารับเบจิต้าหน้าร้านดี
ไปครับ ชั้น2ชั้น3วันนี้ไม่ค่อยมีคนเลยวะ คนโล่งๆนะ เดี๋ยวต้องไปดูว่า ไปหาดูว่ามาคอสเนี่ยหน้าตามคือกล่องมันเป็นยังไงไม่เคยเห็นเลยเขาบอกว่าอ๋อมันมีขายนะเดี๋ยวเราไปดู ขายนะไปดูดิ นะไป ไหนวะมาคอสหมดยัง นะ ดูแค่ เฮียมาคอสหมดยัง
มาคอส
อ๋อ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ขอบคุณครับ โอ้โห จองหมดแล้วเอาเป็นว่าเหมือนโชคดีของเราที่มันหมดไง <laughs> นะ ชั้นสาม ชั้นสามก็พอมีคนนะเห็นไหมชั้นสามพอมีคนนี่ สุ่มไหม สุ่มไหม สุ่มเยอะทุกรอบเลยนี่ชั้นสามแล้วก็วนมาประมาณนี้แหละ แล้วก็ไปขึ้นฝั่งนู้นดีกว่า นะแล้วก็วนไปนี่ตรงนี้ถ้าเกิดเราเดินมาชั้นสามนะเห็นไหมนี่ก็จะเป็นร้านขาย figure เยอะ ไม่ว่ากันนะครับผมไม่เบื่อกันนะ หรือเบื่อก็อย่าว่ากันเลยครับ นี่ นี่นี่นี่โอ้โห คนเยอะตรง figure เนี่ยนะตรงพวก Bearbrick พวกอะไรเนี่ยกองสุ่ม เนี่ยดูดิ เนี่ย นี่นี่นี่แล้วก็มีร้านขายทามิย่าตรงนู้น แล้วก็ร้านปืนปะ ชั้นสี่ดีกว่า วันนี้ฮะ เดินไวฮะ ไม่มีอะไรเลยเนี่ยชั้นสามกำลังขึ้นไปชั้นสี่ คือคนไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีจริงๆนะแล้วก็ดูแล้ววันนี้คงไม่ได้คอนเทนต์อะไรสักเท่าไหร่อ่ะ นะนี่ขึ้นมาชั้นสี่นี่จะมีร้านขาย เฮ้ยอุปกรณ์หน้ากากผีเยอะนะใครมาเนี่ยดูดิ ดีดูตุ๊กแก นี่เพียบเลย เพียบเลยนะร้านขายของเล่นเนี่ยเยอะเลยนะนี่มีโกกู นะ นี่เดินวนไป วนไป นี่เนี่ยเหมือนแบบเขาทำร้านใหม่นะ นี่วนไป แล้วก็มีร้านขายทามิย่าร้านขายสีกระป๋องทามิย่า นี่ อ่ะ นี่เจออีกร้านนี่เจอสไปเดอร์แมน นะเท่สไปเดอร์แมน รถก็เท่นะวนมาฝั่งนี้นี่ นี่ ทอยซิตี้ เนี่ยมีเยอะ นะ นะ ไอรอนบัต บัตรเด็ดด้วย นะวนมานี่โห ร้านขายโมเดล เนี่ยแล้วขายอุปกรณ์ใช่ไหมที่เราเคยมา นี่แล้วก็เป็นพวก นี่โมจีนเนี่ย นี่โมจีนเพียบเลยดูดิ นี่ โอ้เยอะนี่ร้านทำใหม่ ร้านขายเนี่ย figure ก็มี โอ้เขาทำใหม่เนี่ย ทำใหม่ นะ วนมาเอ๊ะเราวนไปทางนี้ดีกว่านี่ทอยซิตี้ วนมาทางนี้นี่ อุ้ย figure เยอะ นี่ พวกดราก้อนบอลเยอะมากเลยนะ นี่ลด 10% นี่ตู้นี้ นี่ เซนไตอย่างเดือด นี่ประมาณนี้ไป วนมาครับผมอันนี้ชั้น 4 ก็จะเป็นเนเวอร์แลนด์นะ นี่คนไม่ค่อยเยอะเลยว่ะ นะ คนไม่เยอะเลยไม่เยอะเลยครับตอนนี้จะขึ้นไปละชั้น 5 นี่เดินแบบเดินสบายเนอะอาทิตย์ที่แล้วคนเยอะนะ เอ๊ะ อ๋อ เงินเดือนจะหมดแล้วนะอ่ะนี่ขึ้นมาที่ชั้น 5นะชั้น 5 ก็เดิมๆครับไม่มีอะไรครับมีร้านขายกล้องนะ แล้วก็มีพวก ตู้ โชว์ขาย นะแล้วก็นี่ นี่ นี่ นี่นี่ อ๋อ นี่นี่ อย่างเฟี้ยวโจมารุ โอ้โห โอ้อย่างเดือด นะแต่วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วะ นะ ใช่ป่ะ ชั้นอะไรเนี่ย ชั้น 5 ชั้น 5 ขึ้นไปชั้น 6 นี่คือแบบอย่างไวอย่างเดือด นะ ตายแล้วคลิปนี้แต่ชั้น 6 ก็ คนเยอะนะ เดี๋ยวแวะดูอะไรนะ
วันนี้เสียงเงียบ
วันนี้เสียงเงียบไม่มีอะไรไง ไม่มีอะไรขาย นะก็จะเป็นนี่ นี่ นี่ ไม่ค่อยเยอะนะดีมทอยมีอะไรขายครับ นี่ ดีมทอย นี่ นี่ โดเรมองโดเรมองเฮ้ยมีอะไรเนี่ย เยอะ นะมีอะไรอีก ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไม่แปลว่าไม่มีของลดถ้ามีของลดแปลว่าคนเยอะ ไปต่อครับผม นะวนมาแล้วนี่ เฮ้ยมีร้านเปิดใหม่เหรอ ร้านอะไรร้านกล่องสุ่มเหรอ ร้านกล่องสุ่ม ร้านกล่องสุ่มนี่ไง ร้านใหม่ร้านใหม่นี่ กล่องสุ่มอีกแล้วดูดิ คนเยอะนะ คือถ้าเกิดคุณมีของขายอ่ะ ยังไงก็มีคนซื้อนะเนี่ย วนมาวนมาเนี่ยมีเพียบเลย เดินไป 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 นี่ครับผม วนมาออกมาทางฝั่งนี้ นะเซนดิโอ นี่นี่ นี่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  นี่ นี่ ดูดิ นี่เห็นปะมันมี มอลลี่สเปซ ขายอีกแล้วนี่นี่ เห็นไหม น่ารักนี่นี่นี่ ยกบล็อกนะ คนเพียบอะของขายเพียบเลยอะ ดูดิ อยากได้สุ่มอะ สุ่ม ร้านสุ่มมีร้านใหม่หนึ่งแล้วก็ร้านนี้แล้วก็มีเซนดิโอแล้วก็มีนี่อาตงฮะอาตงฮะ อาตงอาตง อาตงโหนกระแส ใช่ไหม นะเนี่ยมีของเพียบเลย นะ นี่ไงหลากหลายอ่ะดูดิแต่จริงๆแล้วมันก็มีแบบ ของน่ารักน่ารักเยอะ อยากเห็นพวกอีวาเกเลียนน่ะเฮียสั่งไปเหมือนกันนะ 400% ยังไม่เห็นเลยว่าจะเป็นยังไง นะ นี่ร้านนี้ คนก็เยอะนะนี่ น่ารักเลย นี่ดูอันนี้ดิ not for sale นะน่ารักดีนะ สวยนี่ไงอีวาเกเลียน นี่ไงนี่ไง
ไม่เห็นแล้วพี่
อย่างเด็ดเลยนะ เราก็พาทุกคนมา ดูแล้วกันว่าวันนี้มีอะไรมาอัปเดตนิดหน่อยวันนี้ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นเลยนะเหมือนกับแบบว่ามาอัปเดตเรื่อยเปื่อยพูดคุยแต่คิดว่ากูดูแล้ววันนี้ไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรมากมายเอาเป็นว่าค่อยเจอกันอาทิตย์หน้ากันไม่มีอะไรให้ซื้อเลยนะบ๊ายบาย ไปแล้ว